เย้ บอกมา
แม่มึง พ่อมาแล้ว
มาหาพ่อไหม
มาหาพ่อไหม มาหาพ่อไหมลูก
หาเขินนะ เขิน ทำอิดนะ เขิน
เขิน เขิน
พี่ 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 เอาย่างมาพี่ พี่มาเลย
ใส่ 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 ไปมาแล้ว
มาแม่ อีนี่มาเลยค่ะ อีนี่มาเลย เล่นมาเลยแม่ อีนี่มาเลยค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย
ใจบ่
เออ
พอดี เดี๋ยวพอดี
ไห้ยังลูก บ่ไห้ยังอันนั้น อยากเมือนำป้าบ่ เจ้าจะถามแม่ จะถามพ่อเจ้ามารับไหมลูก นี่ทางนี้ สิหยอกหนึ่งกับพัดลม ป้าชูสิเมือได้ลูก อีหล่าถามพ่อได้ลูกล่ะ ไปสามเสียงพัดลม
พอดีมาลูก พอดี พอดี รถมา
เต้น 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 เต้น
เต้นเฉย
อ่ะ เต้น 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 อ่ะ เต้นก่อน
ม่วนเฉย
หลานเอิ้นผมฟ้อนนำน่ะ เป็นไหม
เย้ ปิดเพลงแล้ว
ฟ้อนแม่น
เพลงหยัง
ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ พบมาพ้อกันอีกแล้ว
เอานี่เพลงมาฟ้อนไง เส้นขาดมาเลยนี่
ก็ชอบแม่น้องเนเน่ ยังคือเก่าคือเดิม ยังอยู่อ่านแม่น้องเปียวอยู่ แม่น้องเปียวเพิ่นลงแล้ว
ใช่ เจ้าเมือบ่
ยังอยู่ ถ้าอยู่นี่เมือก่อน ให้ป้าสิเมือ ให้ป้าเมือก็สิเหงาอีกนะ อ่ะ เต้น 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 โอ้ กินนมยังโยกไปนำบัดนี้ อ่ะ สบายดีป้าลุงนะ
สบายดี
โดย สบายดี แค่สวยให้ได้สะ เนี่ยเอ้ย สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก แต่ดีก็หันหน้าเบิ่งกล้องพี่นะลูก แม่บอกแนวใด แม่บอกแนวไหน แม่บอกอีหล่าแนวไหนลูกล่ะ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ໃສ່ແນວໃດ? ໃຜຊິຫຼິ້ນຂອງ ໃຜບໍ່ຫຼິ້ນ ບໍ່ຫຼິ້ນຂອງຂາຍລູກຫຼ້າ ໃຜຊິຫຼິ້ນລູກເດີ້. ດຽວຄົນບໍ່ຊື້ເດີ້ລູກເອີ້ຍ ມາພີ້ ພີ້. ມາພີ້ລູກ ມາພີ້. ໃຜຊິຫຼິ້ນຂອງສາວໄດ້ຫະ. ສາວໃຫ້ໄດ້ຫະ. ມາຫຼິ້ນລູກຫຼ້າເດີ້. ມາຫຼິ້ນນຳເນ່ໆ ພີ້ລູກ ນຳຢູ່ພີ້ລູກມາ.
ແມ່.
ໂດຍ. ແມວ. ແມ່ນບໍ່?
ດຽວ
ມັນດູທີ. ເຕັ້ນ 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 ເອົ້າ. ໃສ່ຊຸດແຝດໄດ້ມື້ນີ້ຄືບໍ່? ຊຸດແຝດເຮົາໄດ້ຫະ.
ນີ້ ນີ້ ຖ້າຫອມໄດ້ດຽວເນາະ.
ອ້າຍ ຢາກລົງບໍ່?
ອັນມັນມັກເສື້ອນີ້.
ໃສ່ເກີບກ່ອນ ໃສ່ເກີບກ່ອນ.
ບໍ່ຈັກແນວກໍບໍ່ຢາ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນຢາ.
ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ຢາຄຸມ? ບໍ່ໄດ້ກິນຢາ. ບໍ່ໄດ້ກິນຢາຄຸມຄວນ.
ໂອ້ຍ ເຕັ້ນ ເຕັ້ນ ລະວັງຕົກເດີ້ ລະວັງຕົກກັນລູກຫຼານເດີ້. ເຕັ້ນ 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 ເອີ ໄປເດີ້ປ້າລຸງເດີ້ ມາມ່ວນເດີ້ ມາມ່ວນນຳຢູລິກັບເນ່ເນ່ເດີ້. ຮະ? ບໍ່.
ກິນເຂົ້າແກງເຫັດຊຸມື້ນີ້ນະ. ຕອນເລິກບໍ່ໄດ້ກິນແນ່ ຢາແລ້ວຕອນເລິກນະ. ຢາແລ້ວກິນເຂົ້າຕອນແລງປົກກະຕິຄືໝູ່ນະ.
ເອີ ເພິ່ນເຕັ້ນທ່າຫຍັງ ທ່າຫຍັງມື້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນ ມັນກິນຈຸກກິນຈິກ.
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນຈຸກກິນຈິກ. ຊ່ວງໜຶ່ງ
ຄົນມັນຈະອ້ວນ ຈະລົດແນວໃດກໍຂຶ້ນຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ເຫັນກິນຜ່ານທີ່ກໍລົດອ້ວນ.
ຮະ ຖ້າເຮົາອົດ ບັດເຮົາມາກິນຄາບດຽວຫຼາຍບັດນີ້.
ຕຸ່ມ ຄົນມັນຈະອ້ວນຊີ້ນະ. ຍ່າງຜ່ານຂະທອດທີ່ຍັງອ້ວນ. ມືນີ້ລູກຫຼ້າ ເອະ ເອະ.
ຊ່ວງນັ້ນຕອນໜຶ່ງນະ ເຮົາກິນຢາວ່າກະເພາະອັນວ່າ
ໂອ້
ກະເພາະຄົນຫາພັນນະ ເຂົ້າແຊບ ເຂົ້າແຊບ.
ຢູ່ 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 ເຈົ້າຈະມືໄປຄິດໄມ່ໄດ້.
ມັນເບິດແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຢູ່ເອີຍ.
ເອີ ແມ່ນ.
ມັນຂຶ້ນຕອນນັ້ນແລ້ວ.
ມັນກິນເຂົ້າແຊບ.
ມັນຍັງລະບາດນີ້ ມັນຍັງລະບາດນີ້. ໃຈ ເອີ ມັນກົບ ກົບອີ່ຫຼີລະ.
ກົບ ກົບບົນແອວຫັ້ນ ປາດເບິ່ງດູ ປືດເບິ່ງດູຫັ້ນ.
ແມ່ ແມ່
ກິນລະ ກິນ ກິນຫຼາຍລູກລະ.
ເອົ້າ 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 ເອົ້າ.
ເສື້ອອະໄລກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈມາກເລີຍ.
ເສື້ອແພັກຄູ່ໄດ້ມື້ນີ້ ແຕ່ຄົນລະສີ.
ມຶງ
ວ່າເພງຊິນັ້ນໄດ້ບໍ່?
ແຕ່ເກງອະ ເອົາມັນຖືກບ່ວງນະ ອ້ວນນະກູວ່າ.
ໃສ່ເອວຊອບເກັດ.
ຍາ ຍາ.
เอาแม่
แล้วนะ บ่แม่เขาเฮ็ดหอดบ่นะ เพิ่นเคยเฮ็ด
ตกแล้วลูกเอ้ย บ่อยู่เนี่ย ระวังตกกะลูกล่ะ นั่งลง นั่งลง
เอาแม่
เฮ้ย มันบ่มีอันมาตรงกันได้ลูก มันบ่ตรงกันได้ลูกล่ะ
แม่
มันบ่ตรงกันได้ลูก เออ มันบ่ตรงกัน หน้าผากเด้อจ้ะ แม่นบ่ คนนั้นกันบ่
ป๊า
ฮะ ป๊า
อามา อามา อาอุ่น อามา เอา แล้ว
มานั่งลุ่มพี้ลูกมา อีหล่าสิตกมา ลงนั่งนำเน่ปะ เห็นอีหล่าตกปะ โดย เออ กินของไผของมันเด้อลูกหล่าเด้อ โดย ฮะ มันบ่ตรงกันได้ลูก มันเบิดแล้ว ฮะ มันแม่นบ่ไก่ มันบ่แม่นไก่ลูก เบิ่งหายังไงนี่นะ มันคือหมีกินน้ำลูก เมื่อวำ ว้าย ออกมา อย่า อย่า <laughs> อย่า เขาจะกินลูกอะ อย่า ดิ้นอย่างเดียว ห้ามเอาเข้าปากลูกละ อยู่ อยู่ อย่า เอามา หมอนี่เฮ้ยเนาะ ดิ้นอย่างเดียวอยู่ ดิ้นอย่างเดียวลูก เพิ่นสิเอาเข้าปาก มันสกปรก นี่นี่ มันตีนเจ้าเลยน่ะ <laughs> อันนี้มันแม่นตัวนี้บ่ มันแม่นตัวนี้บ่ บ่แม่นบ่ คนละอันกันบ่ คนละอันกันติลูก ชอบแย่งกันแหละ ชอบแย่งกันอีกแล้ว แย่งกันอีกแล้ว
อามา
คนละอัน คนละอันลูก หืม
เอื้อยที่สอบหนึ่งกินเบิดเดือน
ใช่
หาของกิน เนี่ยที่ให้สองสอบกัน
เอามา โอ้ ขอบใจ ใจเด้อ ใช่ลูก 69 บ่ลูกบ่ 569 569
แม่
ใช่ลูก โอ้
อามา
เก้า เก้า แม่น
เก้า
ກາວ. ຢ່າແຍ່ງກັນ ແຍ່ງກັນ ບໍ່ໄດ້ ນຳກັນ ນຳກັນນີ້ ນຳກັນ ໂອ້ຍນໍ. ຢູ່ ຂອງເຈົ້າຢູ່ນະ ຂອງເຈົ້າຢູ່ໃສລູກ ຂອງເຈົ້າຢູ່ໃສ? ຂອງອີດາ ນີ້ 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 ຂອງອີດາ ນີ້ ນີ້ ລູກລະ ຢູ່ ນີ້ ນີ້ ຂອງອີດາຢູ່ນີ້ລູກ. ໂດຍ. ໃສ ຂະຫຍັບໄປອີກ ຂະຫຍັບອີກ ຖອຍຫຼັງ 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 ຖອຍຫຼັງ. ໃສ ເອົາ ມັນບໍ່ຕິດເດ້ ມັນກາວໝົດເດ້ລູກ. ຕະເປີຍເນາະ. ໂດຍ. ປາ ແມ່ນບໍ່ປາ? ມັນບໍ່ແມ່ນປາ.
ຢູ່ ພໍ່ມາຢູ່.
ເອົາ ໃຜມານະ? ເອີ ດີໃຈໃຫຍ່ເລີຍ. ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນພໍ່ຢູ່ບໍ່? ແມ່ນພໍ່ຢູ່ບໍ່? ໃຜລູກນະ?
ເຢ້ ພໍ່ມາແລ້ວ.
ງາມເບິ່ງ. ພໍ່ມາແລ້ວ.
ມາຫາພໍ່ໄໝ?
ມາຫາພໍ່ແມ່ ມາຫາພໍ່ໄໝລູກ?
ເຂີນນະ ເຂີນ ທຳອິດນະ ເຂີນ.
ເຂີນ ເຂີນ.
ພີ່ ພີ່ ຍ່າງມາພີ້ ພີ່ມາເລີຍ.
ໃສ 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 ໃຜມາແລ້ວ.
ມາແມ່ ອີນີ້ມານະ ອີນີ້ມານະ ແມ່ມານະ ແມ່ ອີນີ້ມານະ.
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ເອີ
ໂຕ
ຮ້ອນແທ້ນີ້ ໂອ້ຍ ຮ້ອນແທ້ນີ້ ຮ້ອນຕົວໆ ອັນນີ້ ຮະ?
ເປັນນຳອາກາດ.
ບໍ່
ເປັນຫວັດ.
ໃຜນະລູກ ໃຜນະ? ຮະ?
ໜ້າ ເອີ ໜ້າບໍ່ນີ້?
ນີ້ ນີ້
ເອີ ໂດດໜ້າ.
ມີຫຍັງທີ່ແກ້ມນີ້ ມີຫຍັງທີ່ແກ້ມນີ້? ນີ້ ນີ້ເຮັດບໍ່? ໃຜເຮັດ ໃຜເຮັດ ໃຜເຮັດນະ? ໃຜເຮັດ?
ເຮັດຟ້ອງ ຟ້ອງ. ເອີຍ ຫຼິ້ນນຳກັນ.
ໂຕຮ້ອນ.
ມາຄືໃຫ້ແມ່ເຖົ້າບາຍ
ເລີຍ ເລີຍ.
ໂຕຮ້ອນ.
ໂຕຄຸ້ມໆບໍ່? ຖ່າຍອີ່ພໍ່
ອາກາດຮ້ອນບໍ່? ຮ້ອນເລີຍ.
ໄອ້ ເຢັນຢູ່ ແມ່ນພໍ່ທີ່ຮ້ອນນະ ຄືເຢັນຢູ່.
ບໍ່ ຂາມັນນີ້
ມີຫຍັງ?
ພໍ່ມາແຕ່ເອ.
ບໍ່
ເຢັນຢູ່
ທີ່ເຂົາຕາກແອຫຼາຍເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ ພໍ່ມາແຕ່ເອ.
ໃຊ່ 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 ໄປໃສ ໄປໃສ
ໄປໃສ ໄປໃສ.
ໃຊ້ເປວນະ ເປວເມືອໃດ ເປວນະ.
ໃຫ້ເມືອນຳປ້າ ຊີ້ທາງເຮືອນປ້າໄດ້.
ໃຊ່ ໃຊ່ ຊຸບໍ່ ຊຸບໍ່?
ຊຸເມືອປ້າ.
ປ້າເມືອແລ້ວ ປ້າກໍເມືອໝ່ອງໜຶ່ງໃຫ້ປ້າເຮືອນ ເຮືອນມາເຮືອນປ່ຽວ.
ນີ້
ນີ້
ເຮັດຫຍັງກັບນີ້ນະ ຮະ?
ເມືອບໍ່ ເມືອບໍ່?
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ດູຫົວ ດູຫົວເພິ່ນນະ ດູຫົວເພິ່ນນະ.
ຈຸບແພງກັນນີ້ ຈຸບປາກພໍ່ຢູ່ ຈຸບໄປໄງ
ຈຸບ ຈຸບມາ ຈຸບ.
ເອີ
ເພື່ອນແທ້ເດ້.
ໂອ້ ຍໍຍ່າງນີ້ ໃຫ້ກິນຢາ ຢູ່ຕອນກິນຢານະ ຢານີ້ໃຫ້
ນີ້ກິນດຸຫຼາຍຢາ ມັນເຊົາໂລດ ນີ້ ນີ້ຍັງເຊົາເອງ.
ຍັງກຳນີ້
ເຊົາອະໄລ
ຮະ?
ນີ້ກໍເຊົາເອງນະ ວ່າມັນກິນຢາແຄະຕົວນີ້ເນາະ. ເມືອແລ້ວບໍ່ບັດນີ້ ເມືອແລ້ວບໍ່? ຊິເມືອປ້າແລ້ວບໍ່?
ບາຍຕິ ບາຍແມ່ເຖົ້າຕິ ບາຍບາຍຊິ.
ເອີ
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍນີ້ ບາຍບາຍນີ້.
ເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ບໍ່ໄດ້ເມືອອອກມາເຂົ້າບ້ານ ເອົ້າ.
ບໍ່ເຫັນລະ ອ່ອນພໍ່ເພິ່ນຊື່
ພໍ່ເພິ່ນ
ນີ້ ເອື້ອຍ ນ້ອງຊິເມືອໄດ້ໄດ໋ທາງນີ້ ນ້ອງຊິເມືອໄດ້ໄດ໋. ເອີ ເຮົາກໍ
ຊື້ໄປທາງມາ ຍັງບໍ່ໄດ້ແວະເລີຍ.
ວ້າຍ ກິນກັບພັດລົມບັດນີ້ ກິນກັບພັດລົມ. ຮ້ອນ ອາກາດຮ້ອນເດ້ ນັ່ງຫຼິ້ນ
ເຂົາຄືບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານໃດ.
ນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນໄດ໋ ນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນໄດ໋ ໂຕພັດລົມວະ.
ໄດ້ເມືອບໍ່?
ມີນ້ອຍບໍ່ມີໃຫຍ່ແລ້ວ ຄື
ເມືອບໍ່ລູກ?
ເມືອບໍ່?
ຊິເມືອເດ້ລູກ. ທີ່ລົມ
ເຢ້ ເຢ້ ດິ ເຢ້.
ໃສ່ລົດຢູ່ເດ້. ເອີ
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ໃຊ່ແມ່ເດ້ ໃຊ່ພໍ່ເດ້ ນີ້ ໃຊ່ປ້າເດ້ ໃຊ່ແມ່ເຖົ້າເດ້ ແມ່ຕູ້ເດ້ ຄົນໃດ ນີ້ ໂອ້
ຮູ້ເບິດ
ຖາມອນເດ້ຈ້ະ.
ເອີ
ໂອ້ ໃຊ່ນຸ່ນເດ້ ນຸ່ນຕົວໃດ?
ໂອ້ ຮູ້ເບິດ ຮູ້ເບິດທຸກຄົນນີ້.
ນຸ່ນ ນຸ່ນ ແມ່ນຸ່ນ ນຸ່ນຢູ່.
ນີ້ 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 ນີ້
ແມ່ນ
ເອີ
ນຸ່ນກະນີ້
ເພິ່ນກິນ
กินแม่จันเนี่ย
ยังดุไหมยังไม่ยัง ย่านยัง ฮะ
ช่างหมาหน่อยเลย บุญมีหน่อยได้เองมีเอง
มีหน่อย มีหน่อยแล้ว
แบบนี้บ่
เออ
ลำกูนี่ ผมแรงจะถ้อยทาง
ดำกว่านี้อีก
ลำกูนี่หูกะกลางกูนี่หน้าผากกันเรื่อม
แบบนี้บ่แต่ยังน้อยเป็นแบบนี้ติ
แบบนี้แล้ว
บ่ได้น่ารักปานนี้
ได้กว่านี้บ่
แม่นสิได้กว่านี้
เบิ่งหาแรกกันมึงดูฮะ มานั่งแรก นั่งใกล้สาว คือนั่งดู นั่งแรกกันมึงดู คือนั่งนี่
เดี๋ยวมันคือได้ว่ากับมีสาวมันก็งาม นั่นนี่
หันหน้าไปพูดมานี่
อ่ะ ยืนลูกยืน
เออ
ปีหน้าเฮ้ยเนี่ย
ให้เบิ่งดู
คือลูกมันนะ ข่อยเห็น
แม่เฒ่าเราว่า แม่ยูรินี่แต่ยังน้อยแบบนี้ คือแบบนี้
ลำกูนี่
อยู่เลย
แต่สีดำ สีดำกว่านี้บ่
ลำกูนี่ นี่ว่าน่ารักได้ป่ะบ่ น่ารักกว่าอีก
เอาอีหลีนะเนาะ เนาะ เนาะ ผมแดงๆ เนาะ บางๆ เนาะ ตัวดำๆ เนาะ หูกลางๆ เนาะ เออ แม่นแล้วหมอเนาะ บุญมีเนาะ
แล้ว มันสิงามอยู่นะ
มันสิงามหยังล่ะวะ แม่เฒ่าล่ะวะ ยังมามันบัดงามกว่าหมู่บัดนี้
แล้วก็ขึ้นกว่าหมู่
จะไปขึ้นกว่าหมู่
แล้วขึ้นกว่าหมู่
อ้วนก็อ้วนกว่าหมู่บัด เอ้า หยุดกินเด้อ ตู้สิได้
ใหญ่พอยังได้ ผัวรักอุดมสมบูรณ์ เมียก็ต้องอุดมสมบูรณ์ตั๊ว
ชมกันนะ
ชมกันนะเนาะ
เลยลูก อย่าพลาด
กะลงมาเราไปถ่วงไหน ลงมานี่เราก็ถ่วง
ถ่วงอ่ะ ถ่วงอ่ะติ
อ้วน
อ้วนบาด
เบิ่งทางหลังทางหน้าอ้วน
จะเป็นกลัว
เป็นผัว
จะดูดำไหม
ผัวก็อ้วน เมียก็อ้วน
อุดมสมบูรณ์สิ เมือแล้วบ่ลูก เมือแล้วบ่ บ๊ายบายเด้
ยังไงนี่ มียังไงนี่
เห็นยังน่ะ อ๋อ สติ๊กเกอร์
สติ๊กแก้ว เอาเค้กแรกอะ เอาเค้กมาด้วยขนาดตัวเองแถวแชว
ยังม่วนติ แล้วมีเป่าเค้กเท่านี้ มีการได้ถ่ายรูป มีการดิ้น
เค้กอยู่ไส
เบิดแล้ว
เด้งนะ เบิดแล้ว เดี๋ยวมือเลย เมียถามว่าเห็นยังอยู่นะ กล้องได้ขาวจั่ว
กันแน่เนาะ กล้องได้โคตรขาวเลย โคตรโพ
ตัวไหนตัวโต
ตัวเองได้ตัวหนัง
ไปนะ
นับไปเลยเหรอ
นับใส่
พัดลมมันปิวจากพัดลมนะ
ก็แม่โตนะ
มันมีแต่ลูกชายกับเป็นตาตื่นที่
เป็นจังซี่ก็เป็นมาซี่นะ เป็นอย่างของมัน
จะขอเซ็ตหั่น
เดี๋ยวมันนั่นอยู่มันโลก
อันนี้ก็ได้ ธรรมดาได้นี่
โย เดิกๆ มา
แล้วก็สายเส้น
เดิกๆ มาต้มเลย
ดมมี
เลือกเอา เลือกเอา เลือกเอา
นี่ นี่ นี่
อยู่กับลูกกับหลานนี่เห็นบ่ล่ะ
5,000
เอาละห้าพอ
ติ๊ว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 
โอ้ย พ่อสั่งทั้งเฮือน
เอาไปยัง เอายัง
ยังได้ยังอะน่ะ
ได้มาเลยอันนี้
ให้อุ้มบ่ แม่อุ้ม อยากได้ในตู้ติ
พ่อเอาให้
เฮ้ย ไปเอาไป ไปเอาลูก ไปเอาไป ไปเอาไปลูกไป
เอาไป
ไปเอาไป ไปเอาไปลูกไป เอาไปลูก อยากได้หยัง
มันบ่มีหยังหั่นนะ
จะน้ำแข็งเลยลูก กินนี่บ่
แม่เนี่ยบ่
อันสิกัดเนี่ย
เน่อยากได้หยัง ได้มี
มีเนี่ย
มีขาว มีขาว เออ นั่นแหละเพิ่นมักกินนี่ อันนั้นแหละ
<laughs>
มาไม่เคยขาดเลย ขาดกินอยู่สองสามเส้น กินบ่ได้หลายจักนี่
ไปนำพ่อ ฮะ
เลย
นี่เอามานี่
นี่บ่ได้เอา
นี่ก็แม่นบ่ ได้ 32,000
กินเจือลูกเขาสิเฮ็ดตก
ขายบ่
ขายบ่ เฮ็ดเจือลูก จับ จับเจือ ถือเอา ถือเอาลูกล่ะ
เอาแม่ เอาอันเดียว ตัวเอาอันเดียวนี่
เลยสิเด้อ
เอาอีกแม่
เอาแม่น่าจ่ายหาแม่
เอาแม่ จ่ายให้ไป
เอาอันเดียวนี่แหละสิเด้อ ยำยำยำ บ่ เฮาย่างเอา เฮามักขี่รถปานใด ใกล้ๆ เฮาย่างเอา
ได้บ่เนี่ย เอาพ่อเนี่ย
น้ำนี่ 30
ตัวกัดได้เลย เปื้อนเลย
ปิดท้าย สิปิดร้านพอดีเลย
แม่น้ำเด้อ
ทางนี้
แม่มุก
น่ะ
ขอเงิน
เอาพ่อ ติงติงจะติงติงจะตะติงติงจะติงติง หอมดีกว่าบาทหนึ่งนะ หอมดีกว่าบาทหนึ่ง บ่หลายดอก บาทเดียว
70,000 10 โมงน่ะปิดฮ้าน ไปเมือบัดนี้
แม่ล่ะ นางเมี้ยนแม่ น้ำมันนี่นะ เอาของเมี้ยนน้ำมัน
ไอ้หนี้ให้เขาจ่าย มื้ออื่นเขาจ่ายนั่นเด้
อ มามื้อนั้นบ่ปะ
แม่นๆ
นู่น อันนั้น
ไปโยโย่แน่ๆ ไปเมือได้ลูกปะ
มึงดวงตาเบื่อแทนเป็นหยัง
ปะ ปะ เมือปะ
ปะเมือปะลูกปะ บ๊ายบายน้องนี่ บ๊ายบายน้องนี่
เอาเลย นี่มีบ่
มีการให้กันอีกแล้ว
โ
ทรศัพท์ลา โทรศัพท์อะไรอยู่ในเฮือน
สนใจ ไปปิดฮ้านเมือ
เก็บไว้นี่
นอน
มีตัวนั้น
หมาคาบเพื่อน คาบเพื่อนเมียเลยนั่นน่ะ นั่น เก็บไปถุงไฟเด้อ เก็บเด้อ
มันเปื้อนนี่
ปะลูกปะ บ๊ายบายนี่ปะ อยู่ปะ เฮากับเมือปะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ
นอนเถอะเนี่ย
โอเคจ้ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะได้ลาป้าลุงไปก่อนแล้ว พบกันคลิปหน้าเด้อ คืนนี้สบายดี สบายดีป้าลุงนำกันนะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย